สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ไบร์ท วชิรวิชญ์พยายามเอง 13 ปีก่อนถูกโยงอภิรักษ์แต่ไร้หลักฐาน ไบร์ท วชิรวิชญ์เล่าย้อน 8 ปีแห่งความลำบากหาเงินส่งตัวเองตั้งแต่เด็กแม่ไม่ต้องทำงานแล้วนะลาออกมาได้แล้วไบร์ทจะดูแลแม่เองนี่คือคำพูดที่ไบร์ทให้ไว้กับแม่หนุ่มน้อยนัยน์ตาโศกผู้โชกโชนต่อการทำงานในวงการบันเทิงถึงแม้ในวันนั้นตัวเองจะยังไม่ประสบความสำเร็จแต่ก็มีความกตัญญูอยู่เต็มหัวใจเขาเอ่ยกับผู้เป็นแม่ที่เลี้ยงดูมาว่าต่อไปนี้จากนี้ไปแม่จะไม่ลำบากซึ่งวันนี้เขาทำมันได้แล้วไบร์ท วชิรวิชญ์ชีวอารีกับละคร 13 เรื่องในระยะเวลา 8 ปีที่วนเวียนในวงการแต่ผู้ชมต่างไม่รู้จักวันนี้เขาย้อนเล่าชีวิตตั้งแต่เข้าวงการลำบากแค่ไหนก็ไม่เคยท้อขอสู้เพื่อครอบครัวและอนาคตตัวเองไบรท์โด่งดังมาจากละครเพราะเราคู่กันดังสนั่นทั่วประเทศเลยก็ว่าได้จนทำให้เขามีชื่อเสียงโด่งดังในทุกวันนี้ไบรท์เล่าให้ฟังว่าทำงานมาตั้งแต่อายุ 15 ขณะนี้อายุ 22 ย่าง 23 เริ่มต้นจากรายการ Strawberry Cupcake ทำอยู่ 2-3 ปีครับจากที่เคยเรียนภาคปกติงานมันเยอะขึ้นก็เลยลอง drop ดูเพราะอยากทำงานให้เต็มที่อยากรู้ว่า1ปีเต็มๆถ้าทำงานอย่างเดียวจะรอดไหมเหตุผลคือต้องส่งตัวเองเรียนด้วยและจะไม่รบกวนเงินที่บ้านโดยที่บ้านให้อิสระในการเลือกตัดสินใจทำอะไรเองเพราะเป็นคนดื้อครับไบรท์มีความรู้สึกว่าถ้าเราหาเงินเองได้ก็จะทำให้เราสามารถตัดสินใจทำอะไรเองได้อย่างเต็มที่อายุ 16-17 ไม่เคยขอเงินที่บ้านแล้วครับถามว่าทุกวันนี้ดูแลคุณแม่เองได้แล้วเจ้าตัวตอบว่าใช่ครับบอกคุณแม่ไปว่าไม่ต้องทำแล้วครับเดี๋ยวไบรท์เลี้ยงเองเพิ่งให้แม่ออกจากงานจริงๆผมบอกเขามาเป็นปีแล้วแต่แม่เขาไม่ยอมออกเขาไม่เชื่อเขาบอกว่าเลี้ยงแม่ไม่ไหวหรอกเดี๋ยวเงินไม่พอจะเอาที่ไหนหมุนแม่ผมเป็นพนักงานครับเพราะคุณพ่อกับคุณแม่เลิกกันครับอยู่กับคุณแม่2คนซึ่งมีคุณลุงเปิดโรงเรียนสอนดนตรีอยู่ในวงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่10กว่าๆผ่านอะไรมาเยอะถามว่ากี่รายการแล้วเคยนับไหมเจ้าตัวตอบว่าไม่ได้นับเลยครับจริงๆผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมเคยเล่นละครมากี่เรื่องแล้วผมเพิ่งไปเห็นในกระทู้ล่าสุดไบรท์กับ 13 เรื่องใน 8 ปีของวงการบันเทิงผมเพิ่งรู้ว่าผมเล่นมา 13 เรื่องแล้วแต่บางทีไปออกฉากเดียวงี้ครับไม่ได้เป็นตัวหลักโดยมดดำได้เปิดเผยจากรายการข่าวใส่ไข่ว่าไบรท์นั้นมาดังตอนปี 63 เริ่มจากการเป็นเด็กเอ็กซ์ตร้าไม่มีอะไรเลยซึ่งล่าสุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้ออกมาพูดแล้วว่าไม่มีชื่อดาราชายใหม่ใน 16 รายชื่อที่อัยการส่งให้ DSI เป็นคนตรวจสอบเรียกได้ว่าถึงขั้นรัฐมนตรีได้ออกมาพูดว่าไม่มีชื่อไบรท์ส่วนรูปภาพเป็นแค่อดีตเมื่อ 8 ปีที่แล้วท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Voicer News ขอบคุณครับ